สวัสดีครับนะนะนี่คือปลายางโชคดีตัวใหญ่ไซส์บิ๊กบึ้มนะครับ ตัวนี้เอามา test ที่บ่อมะขามเล็กนะครับบ่อนี้ผมก็เพิ่งมาตกครั้งแรกนะ ไม่รู้ว่าหน้าผมเนี่ยจะมีปลาหรือเปล่า แต่ที่รู้ๆมีน้านามาตก สี่สิบ กว่าท่านนะครับ
แอนนาพร้อมไหมคะ ซ้ายพร้อมนะคะ ขวาพร้อมนะคะ พร้อมแล้วเริ่มได้เลยค่ะ
ไม้แรกนี่ก็ต้องเช็คปลาก่อนนะครับ ว่าปลาอยู่จุดไหนหรือว่าอยู่ระดับไหนนะ โอเค เห็นแล้วครับ ฝั่งตรงข้าม กัดริมตลิ่งเลยนะครับ คือปลาเนี่ยอยู่ชิดตลิ่งเลยนะ ตรงกลางไม่มีปลานะครับ สังเกตดูทั่วบ่อนะ ตรงกลางไม่มีปลา ปลากัดแค่ริมตลิ่งนะครับ
ชิดฝั่ง
ผมก็จะตีชิดตลิ่งเลยนะครับ มีลมสวนจากทางซ้ายนะครับ เหยื่อลอยไปขวานิดๆนะ เรียบร้อยครับ วันนี้ปลากัดไกลนะครับ มันก็จะเหนื่อยหน่อยนะ กัดริมตลิ่งฝั่งตรงข้ามเลยนะครับ ต้องล้วงอย่างเดียวนะ
ติดไหม
มันจะติดสายน้ำมาด้วยนะครับ เพราะว่าปลาวิ่งออกขวานะ
พันนะครับนะ
ถ้าเหยื่อติดดีก็ต้องช่วยกันแกะนะครับ
นะมีอีกตัวปะ
ทีแรกนึกว่าติดแค่ตรงสายหน้าของเหยื่อนานะครับ แต่ว่าติดที่สายเมนนะ หรือว่าสายหลักนะครับ
อ๋อไอสายสายเนียนพันได้ครับโทษครับ
วันนี้ที่บ่อลูกศรบ่อมะขามเล็กนะครับ เป็นปลาไซส์ตึงนะ ประมาณโลกว่านะครับ นี่ครับ เหยื่อใหญ่ ปลาใหญ่นะฮะ สลับเหยื่อนะครับ แบบนี้จะหาตัวได้เร็วนะ โน่นครับ <laughs> ฝั่งตรงข้ามเขาขึ้นกันรัวๆเลยนะครับ ตะกี้เราเพิ่งแก้สายกันเสร็จนะ วิธีใช้ปลายางโชคดีนะครับ ตีไปปล่อยจมแล้วก็มานะครับ กัดริมตลิ่งฝั่งโน้นอีกแล้วนะครับก็ต้องอัดกันยาวๆครับ
ไปครับ
ปลาวิ่งซ้ายนะฮะ โอเค ไซส์ค่อนข้างตึงนะครับ นี่ผมอัดเต็มแรงเลยนะ ปลามันยังวิ่งออกได้เลยครับ สลับเหยื่อเลยครับ ผมจะใช้เทคนิคสลับเหยื่อนะครับ มันจะเร็วสำหรับผมนะ น้ำบางคนเนี่ยปลดปลาเร็วก็ใช้วิธีปลดก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าสะดวกแบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะครับ
ตีนปลาช่อนเลย <laughs>
ตะกี้คือผมตีเหยื่อเนี่ยขึ้นไปบนฝั่งเลยนะ ก็คือขึ้นไปบนหญ้าเลยนะครับ แล้วก็ลากลงมาเหมือนปลาช่อนเลยนะ เนื่องจากบ่อนี้ระยะไม่ไกลมากนะครับ ถ้าหวดแรงนี่คือข้ามบ่อไปเลยนะครับ ไม้นี้ไม่โดนปลานะครับ ก็ต้องตีย้ำไปที่เดิมนะ มันมีตัวอยู่ครับ แต่มันยังไม่เห็นเหยื่อเรานะ เรียบร้อยครับ พอเห็นเหยื่อเท่านั้นแหละตึงมือทันทีเลยครับ วันนี้ก็จะเหนื่อยหน่อยนะ
ไปขอแล้ว
เพราะว่าอัดปลาไกลมากนะครับ ตัวที่สามมาแล้วนะครับ พอได้ตัวมาก็ต้องรีบปลดแล้วก็สลับเหยื่อนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเงียบแล้วนะครับ นี่แหละครับน้ำเดือดหรือว่าช่วงน้ำเช้านะ คนไหนไวจะได้ตัวเยอะนะครับ แล้วเหยื่อต้องเด็ดด้วยนะ ถ้าเหยื่อไม่เด็ดปลาก็ไม่เอาอีกนะครับ อย่างปลายางโชคดีนี่เด็ดแน่นอนนะครับ แค่มีตัวยังไงก็โดนนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ นี่มันปลายางโชคดีนี่หว่า เฮ้ย มีปลายางโชคดีสองตัว อ้าว ถ้ามีปลายางโชคดีสองตัวแบบนี้ ปลากระพงจะกัดตัวไหนกันล่ะครับเนี่ย อ้าวนายข้างๆที่ใช้ปลายางโชคดีโดนตัวไปแล้วครับ แล้วเราจะได้ตัวไหมครับเนี่ย มีปลายางโชคดีสองตัว เฮ้ยมันต้องกัดเราด้วยดิ เพราะเราก็ใช้ปลายางโชคดีเหมือนกันนะครับ
โอ้
ปลายางโชคดีของเราก็กัดเหมือนกันนะ นี่แหละครับ ใครที่ใช้ปลายางโชคดีกัดดีทุกคน ส่วนสายหน้าต่อเหยื่อนะครับ แนะนำให้ยาวหน่อยนะ เห็นไหมครับ มันจะมีจังหวะที่ปลาสะบัดนะ ถ้าสายต่อเหยื่อสั้นนะครับ จังหวะที่สะบัดเนี่ยตัวเบ็ดอาจโดนมือเราได้นะ อย่างเหยื่อของผมนี่ต่อสลิงแล้วก็ต่อช็อคเอาไว้สลับเหยื่ออีกทีนึงนะครับ รวมๆแล้วก็น่าจะเกือบๆสามสิบเซนนะ ส่วนปลายางโชคดีตัวนี้เป็นตัวเล็กแล้วนะครับ หรือเป็นรุ่นที่ผมปล่อยให้กับน้าๆนะครับ รุ่นนี้บอกเลยว่ากัดโคตรดี ตอนนี้ทั้งบ่อเงียบแล้วนะครับ เรียบร้อยครับน้าๆ
อื้อหือ
หลุดตะกี้คือปลากัดแล้วผมเอาปลายคันกดลงนะครับ ปรากฏว่าหลุดนะ ถ้าตึกนี่คือต้องวัดส่วนอย่างเดียวนะครับ
ไม่โดนเฉย
สรุปนะครับ น้ำเช้าวันนี้ก็กดได้สี่ตัวนะครับ หลังจากใช้งานปลายางโชคดีที่โดนปลานะครับ ผมก็จะเอามาเกี่ยวแล้วก็ล้างแบบนี้เลยนะครับ สี่ตัวนะ วิธีล้างก็ล้างน้ำบ่อนี่แหละนะครับ แล้วก็เอาไปห้อยไว้ให้มันแห้งนะครับ หรือเอาไปวางไว้ที่ใดที่หนึ่งนะ แต่อย่าวางทับกันนะครับ เพราะวางทับกันเนี่ยหางอาจจะบิดเบี้ยวหรืองอได้นะ วันนี้ฝนตกทั้งวันนะครับปลาไม่กัดทั้งวันเลยนะ กัดแค่น้ำเช้าแล้วก็หายหมดเลย วันนี้ก็ถือว่ากำไรนะ ค่าคัน สี่ร้อยห้าสิบ ได้สี่ตัวนะครับ ตัวใหญ่ด้วยนะ โอเคนะครับแล้วนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันบ่อหน้าหรือว่าบ่อถัดไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์ กดติดตามด้วยนะครับนะนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อน บายบาย แล้วก็โชคดีครับนะนะ